นกกระปูดเพื่อนๆ สมัยนี้ยังมีนกกระปูดอยู่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เอ้า ไม่เคยเห็นตัวมันอย่างใกล้ชิดแบบนี้สักทีเลย ทำไมมันดูมันเชื่องแท้ นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตาย มันคงสงสัยนะ ใครนะ มาอยู่ใกล้ๆฉัน เข้าป่าไปแล้ว เข้าป่าไปแล้ว